ผมมีข่าวมาบอกว่าทูตจีนที่จะเดินทางมาประจำประเทศไทยคนใหม่กำลังจะมาละเข้าใจว่าอย่างเร็วคงต้องเป็นหลังตรุษจีนคนคนนี้ชื่อนายหานจื้อเฉียงทำไมผมพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับข้อมูลที่ผมมีวันนี้กระทรวงการต่างประเทศไทยก็ยังไม่มีสถานทูตจีนในประเทศไทยก็ยังไม่รู้เรื่องแต่ผมรู้เรื่องก่อนหานจื้อเฉียงเนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากท่านผู้ชมเขาเป็นคนที่ในวงการทูตยอมรับว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของจีนหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศจีนที่มีตำแหน่งก่อนที่เขาจะมาที่เขาจะได้รับตำแหน่งที่มาอยู่ประเทศไทยนั้นเขาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางของกระทรวงการต่างประเทศตำแหน่งใหญ่มากเป็นคนซึ่งดีลโดยตรงเลยกับนายหวังอี้มุขมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตทั่วไปในประเทศไทยหรือในทั่วโลกไม่สนิทสนมกับหวังอี้หรือไม่ได้ทำงานร่วมกับหวังอี้เท่ากับนายหานจื้อเฉียงทำไมหานจื้อเฉียงถึงสำคัญท่านผู้ชมหานจื้อเฉียงจะเป็นคนที่ชำนาญอยู่ในประเทศที่มีความขัดแย้งกับประเทศจีนสมัยก่อนเขาเคยไปประจำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นตำแหน่งเขาเป็นอัครราชทูตระดับสูงซึ่งสูงกว่าเอกอัครราชทูตอีกภาษาอังกฤษเขาเรียก minister อยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นคนพูดภาษาญี่ปุ่นน้ำไหลไฟดับและเป็นคนที่ประจำอยู่ที่ญี่ปุ่นในยุคที่ญี่ปุ่นมีความขัดแย้งกับจีนอย่างหนักเลยเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเป็นด่านหน้าการที่เขามาประเทศไทยนั้นนะฮะแสดงว่าประเทศไทยเริ่มมีปัญหากับจีนละท่านผู้ชมครับประเทศไทยตอนนี้เป็นศูนย์กลางของสายลับต่างๆที่จะมาอยู่ประจำอยู่ประจำประเทศไทยทูตอังกฤษทูตอเมริกานั้นล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพมือหนึ่งของประเทศอังกฤษและประเทศอเมริกาเพราะว่าประเทศไทยกำลังถูกทางตะวันตกจะดึงเอาไปเป็นพวกและก็ทำอะไรหลายอย่างที่ทำให้ประเทศจีนไม่พอใจโดยที่ไปเข้าข้างทางตะวันตกนายหานจื้อเฉียงก็เลยต้องมาที่นี่ผมเข้าใจว่ามาคงมา balance อะไรหลายอย่างหานจื้อเฉียงอายุห้าสิบแปดปีเกิดที่มณฑลจีหลินจบการศึกษาด้านภาษาญี่ปุ่นจากมหาลัยจีหลินจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์และมีประสบการณ์ทางต่างประเทศอย่างโชคโชนเคยดำรงตำแหน่งทูตจีนประจำญี่ปุ่นเอกอัครราชทูตจีนประจำญี่ปุ่นฟิจินะฮะหลายหลายตำแหน่งเป็นคนที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจกับหวังอี้มากก็คือว่าได้รับรับทราบนโยบายนะจากหวังอี้ดูโปรไฟล์ของหานจื้อเฉียงแล้วเห็นว่ามีความเชี่ยวชาญและช่ำชองมากเขาจะรับตำแหน่งประมาณต้นปีหน้าท่านผู้ชมครับเราต้องจับตาดูตอนนี้ประเทศไทยเป็นเวทีสงครามการทูตหลายๆประเทศละท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวลับข้อมูลลับเชื่อผมกระทรวงการต่างประเทศไทยก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนี้จะมานี่ผมบอกเอาบุญเพราะได้ข่าวว่าคุณดอนเฮาเลียนท่านโกรธผมมากเรื่องที่ผมเอา เรื่องนักศึกษาไทยในประเทศจีนที่ไม่สามารถขอวีซ่ากลับไปได้ท่านนายกเรียกในดอนเฮาเลียนไปแล้วบอกให้จัดการซะปรากฏว่าคนกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศวิ่งกันตีนขวิดเลยงานนี้แล้วผมเนี่ยถูกกลด่าอย่างลับหลังช่วยไม่ได้นะท่านผู้ชม